ข้าวกขหกรวงเป็นรวงนะครับ พี่น้องเบิ่งแน่นี่ เป็นตะสะอ่อนนะครับ ผมนี่เขาเพิ่น งามงามนะครับรวงใหญ่นะครับ เม็ดเต่งตึงนะครับ ผมสวัสดีตอนเช้าเช้านะครับ ผม เมื่อนี้กลับมาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เก่าที่เดิมนะครับ ตามท้องไร่ท้องนานะครับเอาสิมาเบิ่งนะครับ ผมสำหรับนาที่เพิ่น เลี้ยงงัวนะครับ เพิ่นกสิแป้นแปนนะพี่น้องนะครับ เพิ่นเอาหญ้าไปงัวงัวเพิ่นหลายนะครับ ผมข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นข้าวพันธุ์สูงนะครับ นี่พี่น้องบ่มักอย่างเดียวนะครับข้าวพันธุ์นี้นะนี่มีแต่ข้าวป่นนะครับนี่ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ต้องการนะครับ ผม แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ข้าวเจ้ากับป่นนะครับ คือ อ่าสายพันธุ์เม็ดพันธุ์บ่ค่อยดีนะครับนี่ครับแปลงนี้ครับ เป็นตาเสียดายนะครับ ผมเฮ็ดไปกะ ถ้าเอาไว้กินเองก็แข็งแข็งนะพี่น้องนะครับ เบิ่งรถเขาเพิ่นมีแต่เขางามๆนะครับ นี่ ทางนี้ก็ บ่ค่อยอันนั่นอยู่ครับ แต่ว่ารวงนะก็โอเคนะครับ ผม